เมื่อกี้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์โมบายค่ะ ได้สร้างสรรค์ผลงานต่างๆค่ะ ของหนูมันได้เป็นถ้าสัตว์โลกมี3ขา ก็สร้างสัตว์ขึ้นมาเป็น3ขา แล้วก็อธิบายเกี่ยวกับว่าเราจะ เป็นยังไงถ้าเผื่อสัตว์โลกมี3ขาค่ะ
ก็เอาหลอดติดกับ อีกหลอดเพื่อทำเป็นรูปคนเอามาแขวนเป็นคน แต่ว่า มันใช้ไม่ได้ผลก็เลยเป่าลูกโป่งแล้วทำเป็นหน้าคนแล้วก็เอาไปแปะแทน แล้วก็เขียนสคริปต์เสร็จแล้วก็อ่านให้คนฟังแล้วเขาก็มาใส่ เรื่องก็คือมีเด็กคนหนึ่งทิ้งขยะข้างถนนแล้วคนก็เหมือนเขาเห็นเขาอยากทำบ้างเขาก็ทิ้งจะล้นโลกแล้วพระเจ้าก็เลยลงโทษสร้างถังขยะครอบโลกไว้ เสร็จแล้วเด็กคนนั้นเขาก็เลยสำนึกแล้วก็หาวิธีแก้โดยการเก็บขยะบนโลกให้หมด แล้วก็เอาไปใส่ในถังขยะนอกโลกเสร็จแล้วมันก็จะหายไป
สนุกดีค่ะ ก็ได้ทำโจทย์ใหม่ๆที่ยากขึ้น แล้วก็สามารถนำมา ประยุกต์ใช้ได้ในเรื่องอื่นๆนะคะ หนูก็ได้เรียนรู้การนำเสนอ แล้วก็ตีความออกมาเป็นชิ้นงานนะคะ ดีค่ะ เพื่อนๆชอบกันทุกคน แล้วก็ได้รางวัลที่1ค่ะ
กิจกรรมชื่อ Cubic Deal Master 4 ค่ะ ก็พี่เขาจะแจกการ์ดค่ะ แล้วก็แต่ละการ์ดจะมีหน้าที่ แตกต่างกันไปนะคะ
มี Travel มี Agent มี Take Over มี Change ครับ
การ์ดที่หนูชอบที่สุดก็คือ Take Over ค่ะ เพราะว่า เมื่อเราได้แต้มสูงสุดนะคะ เราก็ วางการ์ดใบนี้ค่ะ แล้วก็จะได้ตังค์หมดเลยค่ะ
ก็ทำหน้าที่เป็นคน ถือการ์ดแล้วก็แข่งกับคู่แข่งคนอื่นค่ะ เขาจะร่วมมือกับคนอื่นแล้วก็ แบบว่าตื้อคู่แข่งไม่หยุดอะค่ะ
ได้เรียนรู้การวางแผนเจรจาแล้วก็ต่อรองค่ะ
ผมชื่อภูกาครับ มาจากกลุ่มสีส้มครับ เมื่อคืนผมทำกิจกรรม My Sweeper ครับ แต่ละกลุ่มจะได้ต้นทุนมา 104 เอาไปเล่นแต่ละเกมเนี่ยเพื่อได้กำไรมาแล้วก็ค่อยไปซื้อเซ็นเซอร์มาตรวจจับระเบิด ตอนเวลาสแกนระเบิดนะผมก็ใช้ iPad หาครับ แบบว่าด่านแต่ละซุ้มเนี่ยจะมีโยนห่วง โดมิโน โบลิ่ง แล้วก็อื่นๆนะครับ ผมได้เรียนรู้จากตัวกิจกรรมนี้ว่าความสามัคคีครับความรอบคอบ ความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับ ผมไม่เคยเจอกิจกรรมที่แบบต้องใช้อุปกรณ์อย่างนี้เหมือนค่ายอื่นเลยอะครับ